ไปกันที่จังหวัดตราดนะครับ ทางจังหวัดตราดร่วมกับอบจ.ตราดจัดโครงการทำความสะอาด Big Cleaning Day หาดยุทธนาวีเกาะช้าง เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดโครงการทำความสะอาดหรือ Big Cleaning Day หาดยุทธนาวีเกาะช้างเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนำโดยนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดและชมรมอาสาพัฒนาเกาะช้างร่วมกันจัดขึ้นที่บริเวณหาดยุทธนาวีบ้านเจ๊กแบ๊หมู่ที่สามตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด ซึ่งนอกจากเป็นการเทิดพระเกียรติแล้วเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังเป็นโครงการที่สอดคล้องกับโครงการบ้านสะอาดเมืองตราดสวยสง่าของทางจังหวัดตราดที่ส่งเสริมให้บุคลากรภาครัฐรวมถึงประชาชนร่วมการทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆในจังหวัดตราดและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการขับเคลื่อนโครงการและงานในจังหวัดตราดผ่านกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมก็ได้ร่วมการเก็บขยะจากทะเลตลอดแนวหาดยุทธนาวีรวมทั้งดำน้ำเก็บขยะใต้ทะเลการทำความสะอาดบริเวณอาคารยุทธนาวีที่เกาะช้างการตัดหญ้าตลอดแนวข้างทางที่เข้าสู่หาดยุทธนาวีซึ่งหาดแห่งนี้ก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดตราดครับ